โชค มาคุยกันก่อนเร็วๆเข้า วันนี้หนูจะให้แม่ได้กี่บาทคะ หืม วันนี้แม่ขอ 60 บาทได้ไหม วันนี้แม่ขอ 60 เรียลได้ไหมคะ จะได้ซื้ออาหารหนูด้วย อาหารหนูจะหมดแล้วนะคะ โอเคไหม หืม โอเคไหมครับ โอเคเนาะ โอเคนะคะ มองหน้าทำไมล่ะ หืม มินี่ มินี่ก็จ่อย วันนี้หนูจะให้แม่ได้กี่บาทคะ หืม แม่ขอ 60 บาทได้ไหม ขอ 60 เรียล โอเคไหมคะ หืม โอเคไหมคะ จะได้ซื้ออาหารหนูด้วยไง อาหารหนูก็หมดแล้วนะ ซื้อขนมให้หนูด้วยนะ เอาไหม อาหารแม่ก็ไม่มีนะ เราต้องช่วยกันทำมาหากินนะลูก หืม ถ้าเราไม่ช่วยกันเราจะไม่มีเงินนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ